ซ้ายขวาก็จะมีน้องนางนั่งข้างทางนะครับรอเรียกครับผม แถวนี้ใจดีครับผม ชวนเราไปเที่ยวครับ แต่เราก็ไปไม่ได้ครับเราเหนื่อยเราต้องกลับไปพักผ่อน มีแต่คนน่ารักนะครับเขา ก็อยากให้เราพักผ่อนอยากพาไปเที่ยวเปิดหูเปิดตา ก็คือเวลาเจอหน้ากันเขาก็วักมือเรียก เราก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรเนาะ เราก็แวะเข้าไปหา คราวนี้เขาบอกว่าเที่ยวไหมคะเราก็ คนนั้นชวนเราไม่ได้ไปคนนี้ชวนเราจะไปมันก็ดูอะไรอยู่ก็เลยไม่ได้ไปกับใครเลยครับเพราะจะไปกับคนนั้นก็เกรงใจคนนี้ ไปกับคนนี้ก็เกรงใจคนนั้นก็เลยไม่ได้ไปกับใครครับ แถวนี้เป็นมิตรกันทุกคนครับ ถือว่าเป็นไกด์เป็นมัคคุเทศก์เลยครับผมเขาชวนเราไปเที่ยวครับ ดึกดื่นเขาก็ไม่นอนนะครับเขามีเมตตาครับผม มีจิตเมตตา เป็นห่วงคนต่างถิ่นครับผม เขาก็เลยจะชวนเราไปเที่ยวครับผม ก็ขอบคุณมากๆครับ ตอนนี้อยู่วงเวียน22นะครับ